ไทยแท้มึงอะ บ่ไทย ยังแต่เขมร เอา บ่เอาเขมร เอาอินเดียบ่ล่ะ ฮะ เอาอันใด เขมรกับอินเดีย ดูไบ ดูไบ ดูไบอยู่ซา ดูไบ
ดูไบ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ประเทศ ประเทศหยังวะ กูอยากเป็นเศรษฐีดูไบ ถ้ากูเป็นได้ กูเป็นล้านแล้ว เออ บักลุย มึงบอกกูเอาเงินจักบาท บอกจักบาท ตอนแรกกูมี ใช้เหลือ 70 แล้ว ตอนแรกกูมี 200 กูใช้เหลือ 70 แล้ว ฮะ เฮ้ย กูให้ 10 บาทเป็น 100 กูให้ 10 บาทเป็น 100 เอาเท่าใดก็ได้ โอ้
เออ รวยแฮง รวยแฮง
เออ รวย รวยกว่าเศรษฐีดูไบอีก
เฮ้ย มีเปิด มึงด่ายายไหน มึงด่ายายไหน เมื่อกี้นะ เมื่อกี้ที่มึงเอานะ
บักลุย กูไมค์มึงบั๊กและ กูยังได้ยินเสียงเขาเว้าปกติอยู่เลย ใส่วะ
เรื่องมันอยู่
ตายตายตายเลยตายเลยมึงอะตายเลย มึงตายเลยมึงตายเลย ตายเลย กูขึ้นได้เลยเฮียและไอ้สัส เฮ้ยเจ๊ลุยขอยับขอยับหลังแน่ ขอยับหลัง อีอีอี อุ้ย ซองยาวไผวะ กูเว้าหยอกหยอกเลยนะกูบ่ได้ตั้งใจให้มึงตายจริง
บอกไปแล้ว เอา
จีโน่ใดจีโน่ใด ยูสูคือเห็นคนแล้วกูบ่เห็นจักคนเลย
ยังบ่ได้
อ๋อเห็นแล้วกูเห็นแล้ว เฟซกู เขาหาย
ขอบคุณนะ
ไอ้เหี้ยกระ บ่แม่นกูดอกกูเดียวสองยาว
เด้อ ของ
ของอยู่นี่
เอวที่ชอบ มายัง ยัง ไอ้เจ้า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  คุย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 
ขอบคุณนะ
เว้ยมึงตายวงคือมึงโง่เอง สู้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  ยืนให้เป็นกำลังใจ อ้าวอย่าบออย่าบอ ฮะ ใส่วะ เฮานอกหรือหมู่นอก เจาะเจาะ เว้ยทำไมมันบ่พูดโอ้โหมึงมาตื่มพ่อมึงอะ
มันมาอีก
ใครอยู่ไม่รู้
โตแล้วเลย
โอ้ยที่โดนจัดเลย ทีแม่มึง โอ้ยเขามันขับรถมานี่กูตาย มันขับรถมานี่กูตาย พระพุทธยะอิราสมิมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นยอดพิฆาตได้เดชะความ ว่าความ คาถาไอ้สัตว์ เอ้า แปลกไอ้สัตว์ ก่อนสู้ไป กูสิไปรู้บ่ล่ะกับกูกดซุปเร็วเนาะ ดู หยุด
เอง
ตอบ ตัดอับ หุบปากของยูไป ได้เกิดแล้วก็หุบปากด้วย
โอ๊ย เดี๋ยว สองโต๊ะ มีสองตัวแล้วมันกำลังเล่น
บักบัก
ก็
เอ้า
เออ
บักลุย เร็วสูบ ไผก็ได้แต่บ่เอาบักเออนะ กูสิไปฮู้บ่กูบ่ได้เห็นมันเล่นเนาะ กูสูบกูตื่มอย่าให้ความหวัง โดดหม้องใดก็มีแต่ตาย
เลยมึงถามกูเห็นอย่าง
หาเหรียญเก็บ
เลยมึงไปทัศนศึกษาใส่โรงเรียนมึง มุก
สู่โชคดีปานใดแล้วได้ไปทัศนศึกษา ไปไกลเนาะ
แล้วนี้ไปขอนแก่น
เซ็ตกูมีตัวโดด มึงเซ็ตกูอีสัตว์
Double kill.
เก็บยาบ่ได้ เก็บได้แล้วไปค่ะจ้า ลุยมีจักเหรียญ เอาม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 า
ไป
เก็บเหรียญหน่อยครับใกล้ๆเก็บเหรียญก็ได้นะครับ
อีกเนาะ
น้องลุยพี่ขอเหรียญหน่อย เร็วเร็ว เร็วเร็ว
เจ็บท้องมัน
บักลุยโต เอ้า ปืนบ่ติด มันเจ็บแล้ว มีสองตัวกำลังลงไปหามึง บักลุย มีสองตัวกำลังลงไปหามึง นี่ตอนนี้ยังทัน ขึ้นเขาขึ้นเขาเขา ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ อยู่อยู่ มันต้องอยู่ไกลฐานะคิวมัน ยาย ปืนมึงบอกฮอดไง ที่ชีวิตเป็นอยู่ เฮ้ยลงไปเก็บศพลงไปเก็บศพ บ่มีจักเหรียญเลยมันเก็บศพกูแล้ว
จักเรียน
แต่มันมีปืนกับลูกกระสุนไง
ลุยมีจัก ลุยมีจัก
บ่เอา ลงไปเก็บศพข้างล่างบ่มีคน ไปเอาในตู้ก็ได้ เอาคือปืน ให้เท่าไหร่ดีวะ แคมป์ดีวะวะ บ่มีแคมป์
คนหายแวบไปเสร็จหรอวะ
โอ้ยถ้ามีแคมป์เนี่ยกูแคมป์นานแล้ว
ของ
ของอยู่นี่
กูยอมสิ เฮ้ยยากยาก เกม คิดถึงความรู้สึกกูเนี่ย น้ำตากูสิไหลเลย น้ำตากูสิไหลเลยยิงขนาดนี้อ่ะ หลังไอ้วอหลังไอ้วอ
Triple kill.
หลังไอ้วอชมพู หลังไอ้วอชมพูฝั่งนั้นน่ะ ตัวเดียว ผู้บริ ครับ พี่
That helped me work up my appetite.
เลิกโทรแฟน
Mukbang time!